กูจะรู้อ่ะพี่น้องสบายดี จากนั้นละที่นี่บาทนะ ตายสู พี่น้องป้อมปากกาย กูก็ว่าอยู่แปดโมงคือบ่มีไผมา แปดโมงคือบ่มีไผมาพี่น้องกูสิบ้า กูขอเก็บร้านกูได้ก็เป็นอะไร ผัวกับเมียพี่น้องเอ้ย เขาเปิดร้านตั้งแต่เช้าๆโอ้ว่าอยู่แปดโมงอ่ะมันคือบ่ทันมีไผมา ที่ไหนได้โรงเรียนบ่ได้เข้า ผู้ฮู้ก็บ่ได้บอกนะ กูสิปล่อยเข้าบักคักๆก่อน ไม่กูนั่งเปิดห้านเฝ้าห้านบ่มีคนนี่ เดี๋ยวกูขายให้ผีบ่มื้อนี่ฮึ ตาย ถ้าเก็บถ้าจุ่มนะบาดนี่ ท่านอยากอายกับปานนั้น <laughs> ขายของคู่มือขายของคู่มือบ่ฮู้ห้านปิดห้านบ่ฮู้ว่าเขาเข้าเรียนบ่เข้าเรียนตายเลย ปกติเขาก็สิบอกกันเด้ บัดมื้อวานนี่ผัด เขาประชุมกันอะไรวะ เขาก็คือบ่เห็นว่าเอามื้ออื่นบ่ได้เข้าเด้อ เขามาให้กูนึ่งลูกชิ้นเฮ็ดหยังวะ อื้อตาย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 กูอยากอายคนกับมื้อนี้ ทั้งอยากอายกับปานนี้ซะบ่เขาจังแนมเว้ยว่า อีมันเป็นบ้าบ่โรงเรียนบ่ได้เข้ามาเปิดร้าน เก็บเก็บเก็บ เฮ็ดจั่งใดสบายนี่ลูกชิ้นก็นึ่งบัดนี้เก็บใส่ตู้เย็นไว้หมี่ก็ผัดกูตายบาดนี้กูบ่ได้รูปอย่างเดียวกูจมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยขออนุญาตใช้คำบ่สุภาพต่างเว้าหัวไปเลย เฮ้อ ก็ว่าอยู่แปดโมงแล้วแหละ คือบ่เห็นมีอั่นไผมาโรงเรียน น้ำแข็งก็ซื้ออ้า โธ่อิหยังก็ซื้อ ตายกูตาย ตาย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  ตายบ่เท่าใด อยากอายก็พูดนี่มานั่งขายเฉพาะกายมาไผก็แนม อีมันมานั่งหยังเขาสิว่าจักโรงเรียนบ่ได้เข้าก็มาหานั่งอยู่ <laughs> ตายโลดตายโลด แบบนี้มันต้องเก็บด่วน
บุญค่ะ
ตาย <laughs> พี่น้องเอ้ย
บุญค่ะแม่
กูว่า แม่ไปเก็บห่านกูลูกกูแห้งก็อยากอายนี่ กูมานั่งแต่เฮิงแล้วนี่น้ำแข็งก็เต็มมันกระติกตายแล้วกู ตาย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 
ทางเขาแม่แต่ละมื้อ
โอ้ยก็ว่าเขาสิบ่ปิดเขาก็บ่ได้ว่าแนวใดเด็กน้อยกะ ก็มื้ออื่นมื้ออื่นครัวมื้ออื่นครัวมีเด้อเอื้อยมื้ออื่นครัวมีก็ไผสิว่าเขาสิปิดให้เนาะถ้าเข้ามื้ออื่นปิดเอื้อยกันของใคร
บ่จักลูกศิษย์บ่จักสิชังไปหลอกขายเด้อ มีก็ใส่ธงไปหลอกขาย
ตาย ห่วย
เมื่อทางบ้านใช้แปรผู้เด้อ
อย่า น้ำแข็งกะเต็มกะติกอื้อกูอยากอายคนกับพูดนี่ <laughs> นางหมุกมันเทเศร้า บักโดฮะก็ว่าออกไปสู่บักแหล่ฮะ ออกแล้ว มันสิเน่าไปทางนั้นก็ยายอุ้ยยายผู้ย่านลุบไปแทกกันนักกว่าเฮาบาดนี่ น้ำแข็งก็ซื้อมาตายกูบัดนี้ <laughs> ห่วย ตาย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  พัดหมี่จักห่อนะยาย
สิบหก
ที่พวกห่อตายสวดหมอจุนพูน ให้ได้บาทเนี่ย นักเรียนกับบ่มาก็ว่าอายุ
แต่ละมื้อกะถามเขาโลดคันเขาโรงเรียนเขาไปแช่วแช่วดอกแต่เช้า
เจ็ดโมงครึ่งเลยยังอ้าวคือมิดบัดว่าเบิ่งโมงอีกที่แปดโมงบ่มีไผมาจักคนกูมานั่งขายไว้จะนี่ เผาเก็บขนมย่อแหลนอยู่ไว้จังอายเขาเฉพาะ
อายไผของบ่แม่นสิท่านมีไผ
มันมีไผเขาขี่รถไฟขี่รถมาเขาก็แนบอยู่เขาจะมันมาขายไผเอียดเองเงียนบ่ได้เข้า
นึกแซ่อันล่อเค็งมึงน่ะบ่
พ่ออยู่มึงอ่ะเฮ้ย
ยู่ใส่ยังมึงอ่ะน่ะ
ขณะน่ะ ขณะน่ะตั้งอยู่น่ะ
อยู่เมื่อตายบ่
อารมณ์ดี
ไปถูกเอาซุย
เก็บพี่น้องบาทนี่ ป๊าดโถ น้ำแข็งอื้อ ขอหนังจะข้าว เอาไปใส่ตู้เย็นไว้อีกก่อน ตู้เย็นกับบลม ใช้ว่าไอ้แน่เปื่อยแล้วก็ทิ่ม โอ้ย จะมาเป็นแนวนี้แหละพี่น้องฮึ แต่อยากหัวเราพี่น้อง ผัดหมี่กับอายะบาทนี่ลูกศิษย์กับอายะ ลูกศิษย์นี่สิประมาณจักร้อยวะประมาณสามร้อยนี่
ป้าป้าสุกเมื่อ
เฮาอันหนึ่งนี่พี่น้อง
สุกเมื่อแล้วเอาอะไร เนี่ยมาห้ามพริกน้ำแข็งน่ะ
แล้วก็ ผัดหมี่ก็เต็มหม้อ สำเก่าสำกูมือเคยผัดหั่นแหละพี่น้อง ตายแล้วเด้อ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  ลืมรีวิวเตียงให้เบิ่งพี่น้อง เตียงพญาพามนะนี่นี่ เตียงพญาพามเห็ดเมื่อวานนี่นะพี่น้อง กินเข้าไป กลางคืนแล้วก็บ่ได้อยู่บ่ได้นอน มึงไปโลดมึงสิเจอหยังมึงสิเจอแต่ห่านเป่าหั่นแหละ
ช่วยช่วยแหละน้ำได้ยันโลด
รถมาลี่หั่นแหละ มึงก็สุแลนไว้ละกี่เอ้ย พญาพามกับยายเงิง <laughs> เก็บขนมหอยป๊อบกี่ มานะแม่ แม่กะคู่เงินกับธงให้อยู่ใส่ โอ้ ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยพม่าฉันพัดเต็มหมอ พอจะเคี้ยมพัดตั้งแต่เช้า ตายตายตายกู มันบ่ได้มีหยังได้ลูกแม่บ่ได้เปิดห้านมื้อนี่ ไปมึงก็เจอแต่ว่างเปล่าแล้วลูกเอ้ย พ่อ มาหาทางน้ำแข็งกับพ่อแน่ มันสิมีหยังแหละ เอาเบิ่ง มึงต้องจอบเด้อ มึงหยุดเลยเด้อการจอบลอยนะ จอบเมื่อเฮือนพอ เห็นบ่ เตียงพญาพามเราเห็ดก็งามได้พี่น้องเดี๋ยวนะเห็ดมาไว้นั่ง ไปเมื่อลูกเมื่อ จองอ่องอยู่ ไป ฉันสิว่าสร้างบ่พี่น้องเอ้ยคนมีฝีมือเฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดเป็นนะเฮ็ดแต่เราเฒ่าแล้ว เราเมื่อยแล้วเราเบิดแห้งเฮ็ดแล้วก็มันเรายังหนุ่มคือแต่เก่าเนาะโอ้ย เฮ็ดหยังก็บ่ได้หาแต่จ้าง คือคุมื้อนี้เลาเฒ่าแล้ว แรงเลาก็ลดแล้วเลาเมื่อยแล้ว หลายโรคหลายภัยแหน่ คันส่ำซามว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดโต๊ะเฮ็ดตั่งนั่งน่ะ คันเลายังหนุ่มยังแน่นน่ะโอ้ย บ่หาแต่ซื้อ ไม้เศษบ่อึดปานนี้นะ ไม้เศษเก็บมาแต่นำเวียดนะ ไผก็เฮ็ดเป็นคือกันหากว่ามันก็เฮ็ดบ่งามหั้นเดะ คือเลาเลาผัดเฮ็ดงามเฮ็ดละเอียดเฮ็ดพิถีพิถันไม้กระปอกกระแปกเลาเก็บมาเลามาต่อมาเติม ก็ใช้งานได้ เว้ามายังอยากหัวเดะ
มีบ่บ่แล้ว
ไปเบิ่งขั่วหมี่ก่อน
ขี้มูกอะไร มาแล้ว
บ่มี
บ่มีบ่มี บ่มี
ผมทำกันเลยนี่คือจะหาอย่างนั้น
เสื่องว่าสั่นบ่
อืม
เสื่องมาโลดบ่กลางคืนแล้วมันสิตาย
นี่อยู่ข้างเสาปีก็มี หอยเอาใช่
เบิดแล้วเบิดแล้วโอ้ยทุกมันบ่เลี้ยวเห็น มันทำบ่คักนะ
<laughs> ให้อีแม่ดำค่ะน่ะมันชี้ใส่อยู่ฮะ
เขาหวานได้ผักจะมือ
เขายังทันตอบเขาซ้ำ เขามีแต่ว่าผักผักกิ๊กมันว่าผักผักเขามันบ่ทันบอกว่าผักจักมื้อ
นี่นะบักโดมบักโด
หมายถามบักโดมบักโดบักโดมก็ยังบ่ฮู้บักโดก็ยังบ่ฮู้ฮู้แต่ว่าผักบ่ฮู้ว่าผักจักมื้อ เขาจะมาปล่อยบักโดฮู้ว่าเขาผักมึงก็บ่บอกเนาะว่ามึงมาให้กูเปิดร้านนี่ ตายเน่ามึงนี่ <laughs> เอาว่าจานปัดมีเต็มหม้อกองกะหน่อย ลูกชิ้นอีก จังได้สบัดนี้คันก็ทราบว่ากินเจ้าของนี่ก็บ่เบิดแล้ว ทราบว่าให้กินนี่ก็บ่เบิดแล้วไปสิไปกินเบิดเนาะเต็มหม้อ ออกๆอย่ามาย่างชนตีนหมาอารมณ์บ่ดี เจ้ากูเฮ็ดพ่งขามคำแพง
มันเหลียวเห็น
อืมไปสิไปเตะแพงเด้
ตรงในขางกาแฟกับย่างว่าทรงดำน่ะ
ย่างหั่นแหละคือว่าหาเดละย่างอันหนึ่งค่ะ
ไปเอาก่อน
เย้ยไปไปขึ้นรถมาได้นะ <laughs> โอ้ย อยากหัวเด้ ทั้งอยากหัวกับปานนี้ นี่มันสาด เตียงคือบ่มานแท้เห็ดแล้วเมื่อวานนี่ ไม่เศษทั้งนั้นเลยนี่พี่น้อง ไม่เศษมาเตือนแม่เตะที่เขาอัน ตีเพดานเราทางในเขามาขับเขามาอย่างเลยเขาตัดผลิตปิดปอด แล้วก็ไปเก็บไปหอบมาตัวมันบ่ได้นะเขา มาต่อกันมาดูนะ หอยต่อผลิตปิดปอดเป็นเตียงแล้วย้อน บ่มานตายแท้เนาะ มือเดียวกับมา เห็ดเตียงมาแล้วมือเดียวกับมา มีคนหนังจ่อย แต่เขาสิไปไต่อยากหัวเนาะ เขาแนมมานี่ <laughs> มันเปิดหาดในไผ มันก็แซ่บอยู่นะคือบ่มีผู้กิน เอาสำนี้แหละพี่น้อง มานั่งเย็นๆซื่อๆ